ครับท่านผู้ชมครับกลับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการแหลงข่าวชาวใต้ช่วงแกะประเด็นนะครับประเด็นดีๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่14 จังหวัดภาคใต้ของเราครับและช่วงแกะประเด็นวันนี้เนี่ยผมสั้นโจนมาอยู่ในพื้นที่เกาะใจกลางเมืองสุราษฎร์ธานีหรือที่เรารู้จักว่าเป็นปอดใจกลางเมืองสุราษฎร์ธานีนั่นคือเกาะลำพูครับที่ใครมาจังหวัดสุราษฎร์ธานีต้องมายนต์ชมต้องมาเที่ยวมาสัมผัสกับเกาะลำพูแห่งนี้ซึ่งเป็นเกาะที่มีการออกกำลังกายแล้วก็ได้พักผ่อนหย่อนใจนะครับซึ่งภายใต้การดูแลขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีให้ความสำคัญเรื่องของการออกกำลังกายเรื่องของการแข่งขันกีฬาและก็เรื่องของการท่องเที่ยวครับวันนี้ทางรายการได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะครับจากท่านศักดิ์วิทย์แก้วมีซี่รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีมาแกะประเด็นกันในเรื่องนี้ครับสวัสดีครับท่านรองครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับบักเรียงสวัสดีครับผู้ฟังผู้ชมทางบ้าน
ครับ ครับ
ทุกท่านนะครับ
ครับ
ผมศักดิ์วิทย์เกมิซี่นะครับรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับสุราษฎร์ธานีภายใต้การนำของท่านนายกพงศักดิ์ยาแก้วนะครับวันนี้ผมมาทำหน้าที่เป็นท่านนายกนะครับบักเรียงครับครับผม
ครับผม ครับท่านรองครับเมื่อที่บอกวันนี้เรามานั่งอยู่ตรงนี้นะ
ครับผม
เป็นพื้นที่ใจกลางเมืองสุราษฎร์ธานีก็ว่าได้ให้ฉันเล่งถึงเกาะลำพูทั้งนิดหนึ่งครับ
ครับก็ลำพูนี่ครับเป็นกอเป็นส่วนสาธารณะแกว่าอยู่ภายใต้
อืม
การกำกับดูแลก็องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ
อืม
ท่านนายกก็ให้ความสำคัญตรงนี้นะครับท่านนายกถือว่าเป็นเหมือนกับท่านบักเรียงบอกเมื่อกี้นะครับว่า
อืม
เป็นปอดคอสุราษฎร์นะครับ
ครับ
ในเมืองในอำเภอเมืองในตัวจังหวัดคอสุราษฎร์เนี่ยสถานที่ออกกำลังกายของเราเนี่ยก็มีน้อยนะครับบักเรียง
อืม ครับ
ตรงนี้ถือว่าเป็น
อืม
แหล่งสำคัญเป็นแหล่งสำคัญแต่ว่า
อืม
ประชาชนสามารถมาออกกำลังกายมาเดินมาวิ่งมาที่รถจักรยานพาลูกพาหลานมา
อืม
กินโห่มาเลยกันกินข้าวเลยกันได้นะครับมาพักผ่อนหย่อนใจกันนะครับ
มาได้ ครับ อืม
การนายกก็ให้ความสำคัญโดยมีโครงการสะพานแก้วแกต่อไปจะมีสะพานแก้วข้ามมาจาก
ข้ามมา
ครับผมจะท่าประวานเนี่ยครับจะข้ามมาแกกัวลำพูเนี่ยครับตอนนี้ก็อยู่ในกระบวนการจะซื้อจางอยู่ครับ
อ๋อ อ๋อ อืม
เรียนครับครับผม
ครับเพราะฉะนั้นนี่ก็จะเห็นว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยให้ความสำคัญกับการออกกำลังกายการแข่งขันกีฬานะครับท่านครับ
ครับผม
ก็ให้ความสำคัญปานปลื้มบ้างครับในเรื่องนี้
เป็นนโยบายหนึ่งนะครับก็ท่านนายกนะครับเสียดายท่านแรกสภาคือท่านนายก จะ มีนโยบายว่าให้สุราษฎร์เนี่ยเป็นเมืองแห่งกีฬานะครับเป็นเมืองการกีฬานะครับ
ครับ
โดยมีกรอบความคิดในภาพรวมว่าให้สุราษฎร์เนี่ยเป็นเมืองแห่งกีฬามีการส่งเสริมสนับสนุน
อืม
กิจกรรมใน พัฒนาการกีฬาในทุกระดับทุกเพศทุกวัยนะครับ
ครับ
ท่านนายกมีในความคิดว่า ถ้าประชาชนเนี่ยมีร่างกายแข็งแรงนะครับบางอย่าง
ครับ อืม
ถ้ามีร่างกายแข็งแรงแล้วเนี่ยเราจะประหยัดในเรื่องการรักษาพยาบาล
อืม
ซึ่งว่า ไอ้เรื่องตรงนี้นะครับท่านนายกจะคิดว่าคนเรานะครับ แกท่านจะพูดอยู่เสมอว่า ถ้าคนมีกำลังกายแข็งแรงแล้วเนี่ย
อืม
สุขภาพจิตก็ดีความในความคิดได้ต่อได้เนี่ย
อืม
จะ
ครับก็ดีตามกันไปด้วยแหละวันนั้นนะครับ
จะดีตามไปด้วยครับครับครับผม
เพราะฉะนั้นก็อบจให้ความสำคัญกับ
ครับผม
กีฬานะครับในทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องสถานที่ในการ
ครับผม
ออกกำลังกายนะครับเรื่องของการแข่งขัน
ใช่ใช่ครับ
เราก็มีการจัดการแข่งขันเดี๋ยวเราจะคุยกันต่อไปด้วยนะครับ
ครับผม
แต่ผมก็อยากแตะไปนิดหนึ่งว่าท่านรองเองเนี่ยดูแลเรื่องการท่องเที่ยวด้วยครับ
ครับผม ผมก็ดูแลอยู่สองกองนะครับบางอย่างก็คือกองท่องเที่ยวและกีฬานะครับแล้วก็กองป้องกันบรรเทาสาธารณภัยครับ
ครับ ครับ
ในเรื่องการกองท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยครับนอกจากการกีฬานี่แล้วเนี่ยครับ ในเรื่องงานท่องเที่ยวนี่ครับ
อืม
องค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยได้สนับสนุน หลายโครงการนะครับหลายโครงการหลายงานนี่แค่จะเกิดขึ้นต่อไปเดือนกุมภาก็คืองานว้าวมหกรรมเบ้าเคชยานะครับ
ครับ ครับ บางทีเราเคยทำไปที่แล้วประสบความสำเร็จมาคุณมา
ครับผม ประสบความสำเร็จมาปีนี้เนี่ยจะจัดให้ยิ่งใหญ่กว่าเดิมคิดว่านะครับท่านนายกให้นโยบายว่าจัดแล้วเนี่ยต้องจัดให้ใหญ่
อ่า อืม
แล้วเราจะให้เป็นปฏิทินท่องเที่ยวข้อททท.คือข้อการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยให้ได้นะครับให้เป็นขึ้นเป็นชาติเป็นปฏิทินข้อการท่องเที่ยวได้เป็นงานมหกรรมแค่ใหญ่
ครับ อืม
ข้อจังหวัดสุราษฎร์ให้ได้ผมก็เพิ่งไปประชุมมานะครับไปประชุมมาจากชยา
อืม ครับ อืม
นะครับก็ปีนี้คิดว่ายิ่งใหญ่นะครับถ้าปันเพื่อก็เชิญบักเยงด้วยเลยกัน
นี่ ต้องไปกันแล้วนะครับมากันว้าวนะครับปีที่แล้วก็ไปนะครับนี่ท่านดูแลเรื่องท่องเที่ยวแต่ว่าตอนนี้
นะครับ ครับผม
ชาวเกาะมุยด้วยนะท่านชาวเกาะมุยตอนนี้กำลังคึกคัก
ครับผม กอมุ้ยกาตอนนี้พูดง่ายๆว่าในฐานะแกว่าบ้านผมเองนะครับแบบยังกาเริ่มจะกลับมานะครับการท่องเที่ยวเริ่มจะกลับมาตอนนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยครับก็มีแนวนโยบายนะครับ
ครับ
โครงการหนึ่งแกเป็นแนวนโยบายก็ท่านนายกนะครับว่าเราจะจัดงาน Music Festival นะครับ
อืม
สมุย Music Festival
ครับ
ก็คือจัดมหกรรมเพลงนะครับมหกรรมเพลง
อืม
จะจัดในช่วงประมาณ ช่วงหน้าโลนะผมคิดว่าช่วงหน้าโลนะครับ
ครับ
เรื่องวันเวลาเนี่ยยังไม่ได้กำหนดนะครับบางอย่าง
ไม่กำหนดแต่ว่ามีแนวทางจะจัด
แต่ว่าจะจัดช่วงหน้าโลเพราะว่าหน้าไฮหน้าแขกมาอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องไปสนับสนุนได้เราจะดึง
อ๋อ ช่วงที่คนน้อยนะ
นักท่องเที่ยวช่วงแกคนน้อย
หน้าโลนะครับ
นะครับผม
โอ้นี่เป็นโรคที่เคยเห็นแต่เขายุ่งเขาเย้ยนะ
ครับ ครับผม
เอาไอ้สุราษฎร์ได้มีทักทีนะครับ
ครับผมครับผมนะครับผม
นี่ในฐานะที่ท่านดูแลอยู่นะครับเรื่องการท่องเที่ยวและกีฬานะครับก็แน่นอนครับประโยชน์ที่ได้รับจากการส่งเสริมประชาชนโดยเฉพาะเรื่องการออกกำลังกายมันที่ท่านบอกแล้วนะครับการถ้าคนแข็งแรงเนี่ย
ครับผม
ก็ทำให้การคล่องสบายนะครับทีนี้เนี่ยกิจกรรมมันก็จะมีขึ้นนั่นก็คือมหกรรมกีฬาอบจ.ประจำปี
ครับผม
2565 ปีนี้วางกันพันธุ์บ้างครับท่านครับ
ครับผม ปีนี้เราจะ แนวนโยบายนะครับก็ท่านนายกกา จัดให้มีการแข่งขันกีฬาแต่เราจะใช้ สนามเนี่ยในพื้นที่ของอบจ.ทั้งหมดนะครับบางอย่าง
ไม่ใช่เฉพาะเกาะลำพู
เฉพาะเกาะลำพูครับตัวดีครับ
ทั้ง ครับ
คือใช้สนามการแข่งขันเนี่ยเฉพาะในเกาะลำพูเลยครับ
อ๋อเป็นมหกรรมกีฬาของอบจ.เลย
เป็น ครับผมก็คือใช้สนามการแข่งขันในเกาะลำพู ทุกประเภทกีฬาครับ
อืม
ทั้งหมดมี7ประเภทกีฬานะครับ 7ประเภทกีฬาครับผม
ครับ
ก็ เราจะจัดการแข่งขันไหนนี่เราอยากจะว่า ให้ประชาชนมารวมกลุ่มกันอยู่
ในเกาะนี้
ในกรณีนะครับ
ครับ
มีทั้งหมด7กีฬานะครับ
อืม
7ประเภทกีฬา ผมจะกล่าวถึงรายละเอียดเลยกันนะครับว่า
ครับครับมีกีฬาได้บ้างครับ
ก็มีกีฬา ฟุตซอลนะครับมีฟุตซอลอย่างหนึ่งแล้วก็วอลเลย์บอลในร่มนะครับแล้วก็วอลเลย์บอลชายหาดนะครับ
อืม
แล้วก็บาสเกตบอลแล้วก็เซปักตะกร้อนะครับบางอย่างเซปักตะกร้อแล้วก็มีตะกร้อลอดห่วงแล้วก็เปตองครับ
ครับ ครับ
ทั้งหมด7ประเภทกีฬานะครับปีนี้เราจะจัดในกัวลาลัมพูทั้งหมดเหมือนปีที่แล้วนะครับเหมือนปีที่แล้ว
ในเจ็ดประเภทกีฬานี้ก็คือมีทุกเพศทุกวัย
ครับผมมีถ้าแยกรุ่นเนี่ยจะมี หลายรุ่นด้วยนะครับ
อืม
แต่ว่าตัวรายละเอียดตรงนี้ถ้าว่าท่านผู้สนใจนะครับว่าเข้าไปดูในเพจ ของกองการท่องเที่ยวและกีฬาได้เลยนะครับไปสมัครตรงนั้นได้เลย
อ๋อ ครับ
นะครับมันจะแยกรุ่นแยกประเภท
ครับ
ยิ่งชายได้แบบนี้ด้วย
อันนี้เราได้กำหนดผู้แข่งขันไหมครับว่าต้องมาจากไหนผันพรือ
ครับบางอย่าง คุณสมบัตินะครับคุณสมบัติในบางเรื่องก็มีอยู่หลักๆนะครับคือสามประเภทนะครับว่า
ครับ ครับ
หนึ่ง อยู่ในสุราษฎร์
ต้องเป็นคนทุราชครับ
ครับสองเกิดในสุราษฎร์แต่อาจจะย้ายทะเบียนบ้านไปที่อื่นแล้ว
อืม อ๋อมีสูจิบัตรว่าเกิดก็ได้
มีสูติบัตร เกิดก็ได้
ครับ
ณปัจจุบันมีทะเบียนบ้านในสุราษฎร์ก็ได้
อืม
หรือศึกษาหรือทำงานอยู่ในจังหวัดสุราษฎร์ณปัจจุบันก็ได้
อ๋อครับเนี่ยนักศึกษามาอะไรที่มาเรียนอยู่ก็ได้
ครับผม ครับผม ได้ครับ
ฮะ
ก็มีหลักๆอยู่สามประเภทนี้ครับก็หนึ่ง
อืม
อยู่ในสุราษฎร์ปัจจุบันสอง
ครับ
เกิดในสุราษฎร์
อืม
สามศึกษาหรือทำงานอยู่ในสุราษฎร์
อืม
ครับ
ครับผมเห็นปีที่แล้วเนี่ยมีน้องๆนักเรียนมาแข่งกันด้วยอันนี้ประเภทโรงเรียนก็มีด้วยไหมครับ
ครับผม ครับมีครับมีครับการโรงเรียนสถานศึกษาต่างๆเราก็เปิดโอกาสให้น้องๆเขา มาสมัคร
อืม
ได้หมดครับน้องๆนี่ซึ่งว่าอาจจะทะเบียนบ้านมาอยู่ในสุราษฎร์แต่เราถือว่าศึกษาอยู่ในสุราษฎร์ครับอยู่ในสถานศึกษาในจังหวัดสุราษฎร์
ครับ ครับ อืม
เราก็ยินดีครับตรงนี้
ครับเราจัดกันระหว่างวันที่
ครับผม วันที่14ถึงวันที่18ครับบางเรื่อง
14ถึง18
ครับผมธันวาครับรอ5
นะครับ
5ครับผม
อืม
ครับผม
ก็พี่น้องก็ตอนนี้เริ่มสมัครกันแล้วไหมครับ
ครับครับเริ่มแล้วครับเริ่มมีการรับสมัครเลยครับเริ่มมีการรับสมัคร ทางช่องทางก็คือทางเพจก็กองการท่องเที่ยวและกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ
ครับ อืม ครับ
การสมัครเข้ามาได้แล้วก็ สมัครได้
อืม
แล้วก็ทางกองอาจจะตรวจสอบคุณสมบัติของฐานนะครับแล้วก็ให้ส่งเอกสาร
อืม
อะไรต่างๆเนี่ยครับการเข้าไปในเพจก็องค์การบริหารส่วนจังหวัดได้เลยครับ
ครับ ครับแน่นอนแล้วครับพอท่านรองครับพอมีการแข่งขันแบบนี้เนี่ยมันก็ต้องมีรางวัลนะ
ครับผมครับผมครับผม
ครับ
ก็เงินรางวัลนะครับก็เราได้ตั้งไว้ พอสมควรนะครับเราก็
อืม
คือไม่มากไม่น้อยนะครับบางอย่างนะแต่ถือว่าตัวนี้ก็เป็นสินน้ำใจ
ครับ อ่า อืม
เล็กๆน้อยๆนะครับแต่ก็ ไม่น้อยมากนะ
ครับก็มีทั้งถ้วยทั้งเหรียญให้กันน่าจะมี
ครับผมมีทางถ้วยทางเหรียญเงินรางวัลได้ด้วยนะครับบางอย่างแต่ว่า
ครับ
ก็เราอยากจะให้ตัวนี้เป็น
อืม
เป็นอันดับรองนะบอกเองนะ
ครับ
เราคิดว่าให้เรื่องน้ำใจนักกีฬาเรื่องการแข่งขันเนี่ยให้เป็นอันดับหนึ่งเลยกัน
ให้มารวมนะ ครับ
นะครับเรื่องเงินรางวัลเนี่ยให้เป็นอันดับรองแต่ก็ไม่น้อยนะครับ ก็บอกได้เลยว่าไม่น้อยครับไม่น้อยครับผม
ครับ ครับอย่างปีที่แล้วครับผันพืชเมืองกับบรรยากาศ
ก็โอเคนะครับถือว่าประสบความสำเร็จนะครับบอกเองถือว่าประสบความสำเร็จว่า ประชาชนชาวจังหวัดสุราษฎร์เนี่ยครับถือว่าน้องๆนักกีฬาทุกท่านก็ให้ความสำคัญนะครับให้ความสำคัญแล้วก็มาร่วมกิจกรรมกันมากนะครับมากถือว่าการประสบความสำเร็จนะครับว่าปีนี้เนี่ย
อืม อืม อืม
นโยบายของท่านนายกว่าเราทำรือ ก็ได้ว่าให้ จัดเดี่ยวให้เยอะขึ้นเลย
อืม
ให้เยอะขึ้นเลยกับปีหน้าอาจจะว่าขยายออกจากกัวลาลัมพูก็เป็นไปได้นะครับแต่ว่าปีนี้ก็เอาเฉพาะในกัวลาลัมพูก่อน
อืม ครับ
ท่านนายกอยากจะให้จัดแบบ เป็นมหกรรมแค่ว่าเยอะแต่ว่าตอนนี้โดยข้อจำกัดของเรานะครับว่าทางสนามทางพื้นที่ของเราว่ามีอยู่แค่นี้นะครับแต่ปีหน้าอาจจะว่าออกไปจากกัวลาลัมพูไปจ่ายสนามข้างนอกได้ด้วยนะครับบางเรื่องครับ
ครับ อืม ครับ ครับ ครับปีแล้วนี่ผมเห็นหน้าที่มากันหน้าที่คึกคักเลยนะปีต้องนี่คึกคักนะตอนนะ
ครับ ไปต้องมาครับไปต้อง
อืม
มีทีมแกให้
ครับ
ความสนใจนี่มาครับไล่10 ทีมเลยครับไล่10 ทีม
อืม ครับ
นะครับก็ไปต้องครับถือว่าการเป็นกีฬาแค่ว่า ยอดนิยม
ครับ
อย่างหนึ่งเหมือนกันครับผม
นะครับเปตองแล้วก็มีตะกร้อ
ตะกร้อครับตะกร้อสั่งตะกร้อเสปักนะครับแล้วก็ตะกร้อลอร่วง
อ่า ครับ รถร่วงก็มีด้วย
ลอร่วงก็มีครับตะกร้อลอร่วงเนี่ยก็เป็น พูดง่ายๆว่าเรียกว่าเป็นกีฬาโบราณของไทยเราแก
ครับ
สมควรอนุรักษ์ไว้นะครับ
รักวาย ยังมีคนแข้งนะบ้านเราเนาะ
ยังมีคนแข่งครับยังมีคนเล่นแต่ก็น่าดูด้วยว่าแกน่าดูด้วย
มีคนแข้งนะ น่าดู
เด็กรุ่นใหม่ๆบางทีอาจจะไม่เห็นแหละด้วยนะครับบางเรื่องครับ
ครับ 14 ถึง 18 ธันวาคม
14 ถึง 18ครับ14 ถึง 18
ถ้าว่าท่านผู้ชมที่ชมอยู่นะวันนี้เนี่ยก็ยังพอมีเวลานะครับ
ครับผม
หนึ่งก็สมัครสองก็ถ้ายากไม่ได้สมัครยากมาเลยได้ไหมครับ
ได้ครับ ก็ยินดีนะครับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับก็ขอเชิญชวนนะครับพ่อแม่พี่น้องจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับและก็จังหวัดข้างเคียงนะครับท่านสามารถมาเที่ยวมาชมมาดูกิจกรรม
อืม ครับ อืม
ในช่วงระหว่างวันที่14 ถึง 18ได้ครับ
ครับ
มาเชียร์ลูกหลานหรือว่าไม่ได้เชียร์ลูกหลานมาเที่ยวมาพักผ่อนหย่อนใจนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับภายใต้การนำของท่านนายกพงศักดิ์ ยาแก้วนะครับยินดีครับยินดีต้อนรับ
อืม
ทุกท่านนะครับเราจะดูแลเรื่องความปลอดภัยเรื่องความสะดวกสบาย
ครับ
ตรงนี้เต็มที่ครับบางเรื่องครับ
ครับผมนี่ก็คือในส่วนของการกีฬานะครับวันที่14 ถึง 18แต่ตอนนี้เนี่ยเรื่องของการรับสมัครก็ยังรับสมัครกันนะครับ
ครับผมครับผม
พี่น้องที่สนใจก็เข้าไปที่หน้าเพจได้
ครับ
แต่ผมติดใจมาก็คือแน่นอนครับหลังจากที่ท่านเข้ามาดูแลเรื่องการท่องเที่ยวกิจกรรมที่เราวางไว้ครับ
ผม ครับตอนนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับท่านนายกได้มีแนวนโยบายนะครับว่า เราจะจัดงานพูดง่ายๆว่าจัดงานใหญ่ของสุราษฎร์นะครับ
ครับ
ตอนนี้เราคิดไว้อยู่3งานนะครับ หนึ่งงานว้าวเนี่ยเขาเสียยาเขาเรามีอยู่แล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็งานที่สองคืองานปลายฝนตอนหนาวนะครับเรือบอลลูน
ปลายฝนต้นหนาว
festival ไอ้ชื่อนี่ยังไม่ได้กำหนดนะครับ
แต่ว่าจะจัดช่วงปลายฝนต้นหนาว
แค่ปลายฝนตอนหนาวแค่อำเภอบ้านตาคุ้นนะครับอำเภอบ้านตาคุ้นแล้วก็งานที่3คืองาน
อ๋อ
Music Festival สมุย Music Festival แค่อำเภอเกาะสมุยนะครับท่านนายกจะให้แนวนโยบายว่า
ครับ
หลังจากวิกฤตการณ์โควิดแล้วเนี่ยสิ่งที่จะมานำในเรื่องเศรษฐกิจได้เนี่ยกระตุ้นเศรษฐกิจก็คือเรื่องการท่องเที่ยวนะครับ
ครับ
ท่านนายกก็เลยให้แนวนโยบายไว้3งานนี้ว่าต้องจัดให้ยิ่งใหญ่ให้ได้ครับโอเค
นะครับ
ตอนนี้ก็มีการประชุมกันวางแผนกันพอสมควรเลยครับโอเค
ครับนี่ก็คือเราก็เดินหน้าเรื่องการท่องเที่ยวนะครับแต่ถ้าว่าถามท่านในฐานะคนเกาะมุยนะ
ครับผม ครับ ครับผม
กอมุยเป็นปรือวังกับวังนี้ครับ
ก็มุ้ยการเริ่มจะดีขึ้นนะครับเริ่มจะดีขึ้นนะครับ การดีใจใส่ผู้ประกอบการด้วยนะครับแต่ก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลาสักพักหนึ่งแต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นเมื่อคืนผมก็ได้คุยกับผู้อำนวยการสนามบินตอนนี้ก็บินอยู่ประมาณ40
ครับ
ไฟเลยนะครับบักอเวบิ้นประมาณ40
โอ
ไฟของมุ้ยก็ถือว่าเริ่มจะกลับมาคืนสู่สภาวะปกติแล้วครับ
ครับผม
โอเคครับ
เอาละครับสุดท้ายก็ต้องให้ท่านรองนะครับฝากถึงพี่น้องท่านผู้ชมที่แลอยู่ทาง14จังหวัดภาคใต้นะครับถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานีของเราและอบจ.ของเราที่ส่งเสริมทางด้านกีฬาและท่องเที่ยวครับเชิญครับท่านรองครับ
ครับผม ครับผมก็ ผมในฐานะ ตัวแทนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับภายใต้การนำของท่านนายกพงศักดิ์นะครับ ก็ข้อเชิญชวนนะครับข้อเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับว่ามาเที่ยวจังหวัดสุราษฎร์นะครับมาดูจังหวัดสุราษฎร์อาจจะทาน มองภาพจังหวัดสุราษฎร์ อีกแบบนึงแต่ว่ามีสิ่งดีๆอีกมากบางอย่างมีสิ่งดีๆอีกมากไม่ว่าอาหารการกินไม่ว่าแหล่งท่องเที่ยว
ครับ ครับ
นะครับนอกจากเกาะมุ้ยเกาะงันเกาะเต่าแล้วเนี่ยยังมีเขา มีเขื่อนมีสิ่งที่น่าท่องเที่ยวอีกมากมายนะครับผมก็ขอเชิญชวนนะครับขอเชิญชวน
ครับ
พ่อแม่พี่น้องทาง จังหวัดสุราษฎร์และจังหวัดใกล้เคียงนะครับขอเชิญชวนมาเที่ยวสุราษฎร์กันโดยเฉพาะนะครับ งานหลักๆก็เราก็เหมือนข้ามงานแก่พ่อผมเอ้ยไปแล้วนะครับแล้วก็มากำกีฬาครั้งนี้พ่อแม่พี่น้องว่างก็มาเที่ยวชมกันครับมาพักผ่อนหย่อนใจกันในเกาะละพู
ครับผม
นะครับผมครับโอเคครับ
นะครับก็ต้องย้ำนะครับ
ขอบพระคุณมากครับ
ครับย้ำนะครับว่าเกาะลำพูแห่งนี้เป็นโป๊ใจกลางเมืองสุราษฎร์ธานีมีโอกาสมาเที่ยวกันนะครับภายใต้การดูแลขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับวันนี้ต้องขอบคุณท่านศักดิ์วิทย์แก้วมีซี่รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับขอบคุณมากครับท่านรองครับให้เกียรติทางรายการครับขอบคุณมากครับ
ครับครับ ครับครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เอาละครับ ครับและนี่คือช่วงแกะประเด็นนะครับช่วงนี้พักสักเดียวนะครับแล้วกลับไปทางวงส่งครับ